สวัสดีค่ะ แม่มดเอมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ การอ่านนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ ช่วงนี้จะมีโปรถึง สิบห้า เมษายน ดูดวงความรักแบบพิมพ์ตอบ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ดูดวงความรักแบบโทร สามสิบ นาที สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามเพจ Witch Aim Tarot ด้วยนะคะ แม่มดจะมีการลงดวงความรักแบบรายวัน ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ทุกการรับชมและกำลังใจดีๆที่ส่งถึงกันนะคะ การอ่านของแต่ละช่องมีการแบ่งวันที่ของราศีที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าคุณดูช่องไหนให้ยึดตามการแบ่งของช่องนั้นๆนะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านสามสำรับนะคะ ใช้มังงะทารอตเปิดในฝั่งของตัวคุณและเขาคนนั้นนะคะ ไพ่ Romance Angel ค่ะ เพื่อเป็นคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ Super Attractor ค่ะ เพื่อส่งต่อกำลังใจและทัศนคติในด้านบวกเกี่ยวกับเรื่องกฎของแรงดึงดูดเกี่ยวกับความรักให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะขอทราบพลังงาน ความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Judgment ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ The Wheel Ace of Cups The Tower ค่ะ Queen of Cups นะคะ The Sun Page of Wands Four of Swords Three of Pentacles นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Judgment นะคะ คุณพบกับปัญหาในความรักนะคะ เป็นสถานะที่ไม่แน่นอน เป็นสถานะที่ไม่ชัดเจน แม่มดมองว่าคุณพบใครบางคนนะคะ แต่คุณรู้สึกลังเลในความรู้สึกของตัวเอง ไม่แน่ใจในความรู้สึกที่มีให้กับเขาคนนั้นนะคะ ทีนี้มี Ace of Cups The Tower Four of Swords พร้อมด้วย Three of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่นะคะ ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่เปิดเผยความรู้สึก ไม่แสดงความรู้สึกอะไรออกมานะคะ แล้วก็คุณกำลังพบกับความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเกิดจุดจบ จะเกิดจุดเปลี่ยนแบบที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ ตัวคุณเองก็มีการวางแผน มีการคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มี The Wheel เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่โชคชะตานำพาคุณและเขาให้มาพบเจอกันนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือดีก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวในอดีตที่คุณเคยทำมาจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ และมีเดอะซันเข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่คุณรู้สึกถูกชะตาด้วยตั้งแต่แรกเจอนะคะ คุณและเขาเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่ รู้สึกถูกใจ รู้สึกถูกชะตากันตั้งแต่วินาทีแรกที่พบกันนะคะ เขาเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานในด้านบวกเป็นอย่างดี สามารถส่งต่อกำลังใจ ส่งต่อพลังงานและทัศนคติในด้านบวก ไปสู่ผู้คนที่อยู่รอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีหน้ามีตา อาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง อาจจะเป็นนักร้อง นักแสดง หรือเป็นศิลปินก็เป็นได้นะคะ มี Eight of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่า เขารู้คุณค่าในความดีของตัวคุณนะคะ รู้คุณค่าในความรักที่คุณทุ่มเทให้กับเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็มี Queen of Cups ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎและพิจิก เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีความเข้าใจผู้อื่นและเข้าใจในตัวคุณอย่างมาก พร้อมที่จะดูแลและใส่ใจคุณด้วยความรักเป็นอย่างดีนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอดูพลังงานสถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นจากไพ่กันนะคะ ขอทราบพลังงานในฝั่งเขาคนนั้น ของชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ The Lover หล่นลงมานะคะ Ten of Wands ค่ะ Page of Wands นะคะ Two of Pentacles Eight of Swords ค่ะ Knight of Wands The Magician นะคะ Five of Pentacles ค่ะ Temperance ค่ะ Knight of Pentacles นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของคุณชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขาได้ The Lover เขามีความรักให้กับตัวคุณนะคะ มีความรู้สึกที่ดีให้กับตัวคุณอย่างมากมาย ต้องการที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณและเขาเป็นคนที่เข้ากันได้อย่างดี และเขารู้สึกถึงความมีเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ ทีนี้มี Ten of Wands Five of Pentacles และ Eight of Swords เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่า เขารู้สึกหนักแล้วก็เหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกถึงความไม่มั่นคงนะคะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามตื้อคุณ อาจจะเป็นฝ่ายที่ใส่ใจคุณมากกว่านะคะ แล้วก็ เขายังคงเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคที่มีในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้มี Two of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าตัวเขาเองก็อาจจะติดความสัมพันธ์หลัก อาจจะติด commitment อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เกิดความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณนะคะ เขายังตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะอยู่ในช่วงของการย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานนะคะ เขาอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงาน ยังไม่มีเวลาที่จะสนใจเรื่องความรักในเวลานี้ก็เป็นได้นะคะ มี Page of Wands ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ เมษ สิงห์ ธนู เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เสมอนะคะ เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองสูง ต้องการที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวคุณนะคะ และมี Knight of Wands เข้ามาด้วย เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ เมษ สิงห์ ธนู เป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณ เก่งในเรื่องงาน มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนชอบเข้าสังคม เป็นคนทันสมัยนะคะ เขามักจะทำอะไรแบบรีบร้อนนะคะ ลงมือทำโดยที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบก่อน เพราะว่าเป็นนิสัยของเขาต้องการที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์ ต้องการที่จะมีสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับตัวคุณนะคะ และมี Knight of Pentacles ขึ้นมาด้วย เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันและมังกร เป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณ เข้าหาคุณในแบบเพื่อนนะคะ มีความรู้สึกให้กับตัวคุณอย่างมั่นคงนะคะ แต่เลือกที่จะแสดงความรู้สึกนี้แบบเพื่อน เขาเป็นคนที่คอยใส่ใจ คอยให้คำปรึกษา คอยอยู่เคียงข้าง เวลาที่คุณมีปัญหานะคะ เขามักที่จะอยู่ข้างๆคุณเสมอ คอยเป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวคุณอย่างดี เขาไม่เปิดเผยความรู้สึกที่มีกับตัวคุณนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นในรูปแบบของเพื่อนมากกว่าคนรัก เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเขาเปิดเผยความรู้สึกที่มีกับตัวคุณแล้ว คุณจะไม่เปิดช่องให้เขาเข้าหาคุณนะคะ แล้วก็มี The Magician เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอันรวดเร็วในการเรียนรู้และสามารถลงมือทำได้ในทันทีนะคะ คุณเป็นคนที่มีทักษะในการติดต่อสื่อสารเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการใช้ภาษาต่างประเทศ อาจจะทำงานที่ต้องติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ หรือคุณอาจจะทำงานที่จะต้องเดินทางไปติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ ในเรื่องของความรักหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ เลือกที่จะใช้สมองมากกว่าหัวใจ คุณไม่เปิดเผยความรู้สึกที่มีกับตัวเขานะคะ ถ้าหากคุณไม่ต้องการให้เขารับรู้อะไร คุณจะไม่แสดงอะไรออกมาให้เขาได้รับรู้เลยนะคะ แต่หากคุณต้องการให้เขารับรู้ความรู้สึกที่คุณมีกับตัวเขา คุณจะค่อยๆแสดงออกโดยการส่งสัญญาณให้เขารับรู้นะคะ จะไม่เปิดเผยความรู้สึกแบบทีเดียวนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นแม่มดอ่านได้ประมาณนี้ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Super Attractor นะคะ เพื่อส่งต่อพลังงานในด้านบวก ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ และขอเปิดไพ่ Romance Angel นะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำในเรื่องความรัก ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ Calling in your soulmate ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณอธิษฐานนะคะ สวดมนต์อ้อนวอน เรียกหาคู่แท้ของคุณให้ปรากฏตัวในความสัมพันธ์นะคะ Let go of control issue ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณปล่อยวางนะคะ ไม่ควบคุมสิ่งใดในความสัมพันธ์นะคะ This could be the one ค่ะ เขาคือคนที่ใช่นะคะ ที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์ ที่จะมาสร้างความรักและความโรแมนติกกับตัวคุณนะคะ Engagement ค่ะ แม่มดยินดีด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะพัฒนาไปจนถึงการสร้างสถานะที่ชัดเจนนะคะ จะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะไปจนถึงการมี commitment ร่วมกันได้นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Children นะคะ เด็กอาจจะเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีลูกติดนะคะ หรือมีลูกติดด้วยกันทั้งสองฝ่าย หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีนิสัยเป็นเด็กก็เป็นได้นะคะ เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะไพ่ใบแรกนะคะ Super Attractor ใบแรก ใบที่สองนะคะ When I surrender my will to the care of spirit and the universe, I attune my energy with an ever-present storm of well-being ค่ะ เมื่อคุณยอมจำนนต่อการดูแลของจิตวิญญาณนะคะ จักรวาลจะปรับแต่งพลังงานของคุณ ให้คุณพบกับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ When I'm grateful for what I have, I can feel good along the way to what I desire ค่ะ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมีนะคะ คุณสามารถที่จะทำสิ่งที่ดีไปพร้อมกับสิ่งที่คุณปรารถนาได้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบของสิ่งที่คุณต้องการจะรู้ แต่การตัดสินใจทั้งหมดขึ้นอยู่ที่ตัวคุณนะคะ การอ่านนี้เป็นการอ่านโดยรวม เป็นการอ่านแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ